สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะมาเปิดแบ่งนะครับไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนอายุสี่เดือนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับที่จริงมีตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่ว่าก่อนทำคลิปผมเอาตัวเมียมาให้ดูนะครับว่า นะครับตัวเมียสวยๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ ถือว่าสวยนะครับโครงสร้างดีนะครับ ก็เลี้ยงอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะให้ไข่แล้วนะครับอัดอาหารสักอีกหนึ่งเดือนนะครับก็ท่านใดสนใจไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ ก็สำหรับการจัดส่งนะครับก็ใช้บริการขนส่งไก่ชนนะครับของเอกชนนะครับก็มีหลายบริษัทนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับการ สำหรับการจัดส่งนะครับก็ประกันให้ลูกค้านะครับจนถึงมือลูกค้านะครับ ถ้าเสียหายระหว่างขนส่งก็เคลมให้นะครับ นี่ครับก็สำหรับไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนก็เป็นอีก หนึ่งสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับกินน้อยไข่ดกฟองโตนะครับไข่สีขาวนะครับเหมือนไข่เป็ดนะครับก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับ ขายลูกไก่ขายไข่เชื้อสำหรับฟักนะครับ แล้วก็ขายพ่อแม่พันธุ์ขายไก่รุ่นอย่างนี้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้นะครับก็ลองนำไปเลี้ยงดูนะครับ นะครับก็ รุ่นนี้ก็อีกเลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งเดือนเดือนกว่าสองเดือนนะครับก็น่าจะไข่แล้วนะครับสำหรับไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนนะครับก็สวยๆนะครับ นะครับก็ เขากินอาหารไก่เนื้อนะครับไก่พื้นเมืองทั่วไปนะครับโปรตีนไม่น้อยกว่าสิบสี่หรือผสมกับโปรตีนไม่น้อยกว่ายี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ นะครับหรือผสมปลายข้าวก็ได้แล้วก็ช่วยเสริมเป็นหญ้าหวานอิสราเอลสับก็ได้นะครับหรือหญ้าเนเปียก็ได้นะครับเขาชอบกินหญ้านะครับ ปล่อยให้เขาวิ่งเล่นบ้างนะครับอากาศร้อนๆนะครับให้คลายเครียดนะครับก็นะครับมาอัปเดตให้ชมกันสวยๆนะครับไก่ไข่ไวท์เล็กฮอนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ